มาคุยกันเล่นๆสนุกๆนะครับ เดี๋ยวทีมชาติไทยนะครับจะมีคิวลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ 2023 ที่ประเทศกาตาร์นะครับ พอดีว่าผมไปได้ไฟล์ Excel มานะครับ หาโหลดมาจาก Google แล้วดูมันน่าสนใจดีนะครับ เป็นการ ดูนะครับตารางนะครับการแข่งขันนะครับเอเชียนคัพ2023 แล้วก็มันสามารถที่จะทำนายเรียกได้ว่าลองใส่ผลเข้าไปแล้วเราจะได้ดูว่าทีมชาติไทยเนี่ยหรือว่าทีมชาติอะไรเนี่ยจะมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะครับเข้ามาทายผลคุยกันสนุกๆนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าผมลงไว้ใน YouTube ด้วยนะครับอันนี้ใครอยากได้ไฟล์ Excel เนี่ยเดี๋ยวขอเข้ามาก็ได้นะครับที่เพจไปดูบอลนะครับก็คือไฟล์นี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลลักษณะว่าทำสูตรไว้ออโต้นะครับเราจะมาดูกันว่าทีมชาติไทยนะครับจะมีโอกาสเข้ารอบไปเจอใครถ้าเข้ารอบนะมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะลำเอียงลำเอียงนิดนึงนะครับอาจจะลำเอียงลำเอียงนิดนึงนะว่า อยากให้ทีมชาติเราเข้ารอบนะครับอันดับแรกนะครับไปดูในสาย A ก่อนนะครับสาย A เนี่ยนะครับก็จะมีกาตาร์มีจีนทาจิกิสถานนะครับแล้วก็เลบานอนนะครับซึ่งสายนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าก็ กาตาร์น่าจะเข้ารอบนะค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ลองมาเนี่ยครับมาน่าจะลุ้นกันระหว่างจีนทาจิแล้วก็เลบานอนนะครับซึ่งน่าจะสูสีสูสีกันนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะลองทายผลได้นะครับอย่างคู่แรกที่เตะก็คือวันที่12นะครับวันที่12คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มก็เริ่มแข่งแล้วนะครับกาตาร์พบเลบานอนอันนี้ลองทายผลแล้วกันผมทายว่ากาตาร์น่าจะชนะ 2-1 นะครับเลบานอนก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นน่าจะยิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปวันที่13เดือน1นะจีนกับทาจิเห็นไหมพอเราใส่ นะครับทายผลเข้าไปใช่ไหมครับใส่ผลการแข่งขันเข้าไปเนี่ยครับก็จะขึ้นนะครับตารางอันดับคะแนนเลยนะครับว่ายิงเท่าไหร่เสียเท่าไหร่นะครับอันนี้เอเชียนคัพ2023นะเป็นไฟล์ Excel ที่เขาผูกสูตรไปแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นทายผลกันสนุกสนุกเนาะนะครับอย่างผม ดูเนี่ยจีนกับทาจิผมว่าสูสีนะครับแต่ขอเอ็นเอียงได้ไหมนะครับเอ็นเอียงว่าทาจิน่าจะมีโอกาสชนะ 2-1 นะครับแล้วก็เลบานอนกับจีนคู่นี้น่าจะสูสีน่าจะเสมอกันไป 2-2 นะครับเดี๋ยวลองมาดูนะ นะครับทาจิกับกาตาร์นะครับก็กาตาร์น่าจะเฉือนนะครับถ้าไม่พลิกนะก็เฉือน 2-1 นะครับกาตาร์กับจีนโหอันนี้เรียกว่ากาตาร์น่าจะ เหนือกว่าไหมนะฮะน่าจะชนะ 3-1 นะครับ จีนก็น่าจะยิงได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายทาจิกับเลบานอนน่าจะเสมอกันไป 2-2 อันนี้ผมทายเล่นๆนะพอเราใส่ข้อมูลใช่ไหมครับแล้วทายผลเล่นๆเนี่ยนะครับตามนี้ก็ผลจะออกมาว่ากาตาร์เนี่ยเข้ารอบเป็นที่1นะครับมี9แต้มลงมาก็เป็นทาจิแล้วก็เลบานอนนะครับกับจีนนะก็สูสีกันนะครับคราวนี้มาดูสาย B สาย B ก็จะมีออสเตรเลียนะครับอุซเบกิสถานซีเรียแล้วก็อินเดียนะครับซึ่งก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อนนะครับทีมชาติไทยเนี่ยอยู่สาย F นะครับสาย F อยู่ไทยแลนด์นะครับมีซาอุไทยคีร์กิสโอมานนะครับซึ่งสายนี้เนี่ยถ้าเข้าที่1นะครับที่1นะ 1F นะครับ 1F เนี่ย 1F ก็จะไปเจอกับ 2E นะ ถ้าเข้าที่ 1 นะ ถ้าสมมุติเข้าที่ 1 นะเนี่ยนะ 1F จะเข้าไปเจอกับ 2E 2E เป็นใครล่ะ 2E ก็จะเป็นนี่ครับ อาจจะได้เจอทางมาเลเซียจอร์แดนหรือบาห์เรนถ้าเข้าที่ 1 นะ แต่ เราคงไม่เข้าที่ 1 หรอกนะครับซาอุน่าจะเข้าที่ 1 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นที่ 2 ล่ะ สมมุติได้ 6 แต้มนะครับ ชนะ 2 นัด ก็จะเข้าไปเจอกับนะครับดู 2F นะ นี่ 2F เข้าไปเจอกับที่ 2 ของสาย B นะครับ ที่ 2 ของสาย B มีใครบ้างนะครับ ก็จะมีออสเตรเลียนะครับอุซเบกิสถานซีเรีย แล้วก็อินเดีย ซึ่งก็สูสีนะว่าอาจจะถ้าเข้าที่ 2 มีโอกาสไปเจอไม่ออสเตรเลียกับก็อุซเบย์นะครับ ก็ดูไว้เลยนะ อันนี้คือรอบ 16 ทีมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเข้าเป็นที่ 3 ล่ะสมมติเข้าเป็นที่ 3 นะครับ ที่3เนี่ยก็ต้องไปคำนวณผลการแข่งขัน 4 ทีมที่ดีที่สุดจาก 6 ทีมนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสว่านะครับเข้า 3F เนี่ยมีโอกาสไปเจอกัน 1D หรือว่า 1C นะครับ ไปดู 1D หรือ 1C ก่อน 1D นะครับ 1C ก็จะเป็นอิหร่าน น่าจะเป็นอิหร่าน หรือไม่ก็ UAE นะครับ 1D เนี่ยไม่ค่อยอยากเจอที่สุดแล้วก็คือเป็นน่าจะเป็นญี่ปุ่น นะครับ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเดี๋ยวลองมาใส่ผลดูนะสนุกสนุกนะครับใครยังไม่นอนลองพิมพ์ผลเข้ามาก็ได้นะครับดูกัน สนุกสนุกแล้วกันนะครับก่อนนอนนะพอดีผมไม่ได้ไฟล์ Excel มาก็อยากจะแชร์อะไรสนุกสนุกมาลงไว้นะครับสาย B นะครับ สาย B นะครับ ออสเตรเลียกับอินเดียน่าจะถล่มนะผมว่าออสเตรเลียน่าจะถล่มไป 4-0 นะครับ อุซเบกิสถานกับซีเรียนะครับอุซเบย์น่าจะเหนือกว่านะน่าจะแข็งกว่าน่าจะชนะไปได้ 2-1 นะครับ ซีเรียกับออสเตรเลียแหมจริงๆซีเรียก็ไม่ได้อ่อนนะไม่ได้อ่อนขนาดนั้นก็น่าจะ1-2อะนะครับโอ้อินเดียกับอุซเบย์อินเดียน่าจะโดนถล่มยับอะผมทายว่า 4-0 แล้วกันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น ออสเตรเลียกับอุซเบย์ผมทายว่าเสมอ 2-2 นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายซีเรียอินเดียซีเรียน่าจะชนะไป3นะครับ 3-1 นะครับนะครับก็ได้ผลมาตามนี้นะครับ773 นะครับ773นะก็ออสเตรเลียกับอุซเบย์เข้ารอบไปนะครับมาดูกลุ่ม C ก็จะมีอิหร่าน UAE ฮ่องกงปาเลสไตน์นะครับอิหร่านเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเต็งหนึ่งของกลุ่มนะกลุ่ม C เนี่ยนะครับUAE น่าจะถล่มฮ่องกงอ่ะผมว่าน่าจะ3-1อ่ะให้ 3-1 แล้วกันฮ่องกงก็น่าจะพอยิงได้อิหร่านกับปาเลสไตน์โอ้โหปาเลสไตน์ช่วงนี้จิตใจห่อเหี่ยวนะดูผลกระทบจากสงครามนี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะถนอมน้ำใจกันเล็กน้อยแล้วกันนะชนะไป 2-0 นะครับปาเลสไตน์กับ UAE นะครับก็ แหมมันก็ไม่น่าจะสู้ได้แล้วกันเนาะ 2-0 เหมือนกันฮ่องกงกับอิหร่านโอ้โหผมว่าน่าฮ่องกงน่าจะโดนถล่มยับอะ 5-0 อิหร่านกับ UAE ผมว่าอิหร่านน่าจะเหนือกว่านะแต่ก็สูสีไปแล้วกันนะครับ 3-2 ฮ่องกงกับปาเลสไตน์ น่าจะเสมอนะฮ่องกงก็ตอนหลังก็ฟอร์มดี นะครับเสมอไป 2-2 นะครับก็อิหร่าน UAE แล้วก็ปาเลสไตน์นะครับเข้าไปลุ้นเข้ารอบกันแล้วกัน 961 นะครับ กลุ่ม D นะครับมีญี่ปุ่นอินโดอิรักเวียดนามญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะถล่มเวียดนามนะ 5-0 เอาสกอร์เดียวกับไทยแล้วกันเดี๋ยวเขาจะบ่นเอานะคนเวียดนามมาดูเดี๋ยวจะบ่นเอาอินโดนะครับอินโดน่าจะโดนอิรัก นะครับกดไป 4-0 เนี่ยผมว่า นะครับดูจากฟอร์มอุ่นเครื่องแล้วนะครับ อิรักกับญี่ปุ่นผมว่าญี่ปุ่นน่ายังแข็งกว่านะแต่อิรักก็น่าจะสู้ได้นะครับ 1-2 เวียดนาม อินโดนะครับผมว่าเสมอกันไป 2-2 นะครับญี่ปุ่นอินโดนั่นก็น่าจะถล่มยับเหมือนกันนะทายไป 5-0 แล้วกันนะครับอิรักเวียดนามนะครับน่าจะโดน 4-0 อ่ะ 4-1 อ่ะพอสู้ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเขาเจอกันมาใน อิรักกับเวียดนามเนี่ยเจอกันมาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็เวียดนามแพ้อิรักนะครับในบ้านไป 1-0 นะครับอันนี้พอมาเล่นสนามกลางอิรักน่าจะเหนือกว่า นะครับก็ทายผลว่าอินโดตกรอบไปนะครับต่อมานะครับสาย E เกาหลีมาเลเซียจอร์แดนบาเลนนะครับเกาหลีน่าจะเหนือกว่าบาเลนนะน่าจะชนะไป 3-1 นะครับมาเลกับจอร์แดนนะครับมาเลชุดนี้แข็งนะครับทายผลว่าชนะไป 2-1 แล้วกันจอร์แดนกับเกาหลีก็เกาหลีก็น่าจะเหนือกว่า นะครับบาเลนกับมาเลเซียนะครับผมว่า มาเลเซียน่าจะ แหมชนะได้นะทีมจากอาเซียนนะครับเอาใจช่วยจอร์แดนกับบาเลนอันนี้น่าจะเสมอกันไป 2-2 นะครับสูสีกันอยู่แล้วก็ มาเลเซียเจอเกาหลีนะครับเกาหลีน่าจะชนะมาเล 2-0 แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม E นะครับแล้วก็จะมากลุ่ม F กลุ่มของไทยเนี่ยนะครับขอเอ็นเอียงเลยได้ไหมไทยชนะคีร์กิส 2-0 นะครับได้ประตูจากสุพนัทเหมือนตานะครับแล้วก็สุภโชคสารชาติคนละลูก อันนี้คือเอ็นเอียงเลยนะเอ็นเอียงเอ็นเอียงครับเอ็นเอียงนะครับคุยกันสนุกสนุกนะครับผมก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ ซาอุโอมานโอ้โหซาอุน่าจะ คือซาอุชุดเนี้ยกองหน้าไม่แข็งอ่ะหลังก็พอได้นะแต่ก็ไม่ได้เหนียวมากนะครับน่าจะเฉือนไป 2-1 แล้วกัน นะครับโอมานกับไทยลุ้นไทยชนะ 1-0 แล้วกันอ่ะ นะครับคีกิสกับซาอุ นะครับคีกิสกับซาอุคีกิสถาน นะครับคีกิสถาน น่าจะสู้ซาอุไม่ได้นะน่าจะโดนไป 2-0 แล้วกันนะครับซาอุกับไทย แหมมันไทยแพ้ 1-0 นะครับคีกิสกับโอมานนะครับน่าจะเสมอกันนะครับเพราะเขาอยู่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับเสมอกันไป 2-2 แล้วกันนะครับก็ถ้าตามนี้เอาไทยเข้ารอบนะครับแล้วก็มาดูที่3ที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับถ้าตามนี้นะเอาคร่าวๆนะคือเอาสนุกสนุกก็จะมีซีเรียเลบานอนโอมานจอร์แดนแล้วก็ปาเลสไตน์กับเวียดนามก็ตกรอบไปนะครับแล้วคราวนี้มารอบ10ทีมสุดท้ายนะครับก็จากที่ใส่ข้อมูลไปนะครับก็จะได้นะครับคู่แรกออสเตรเลียเจอกับเลบานอนนะครับออสเตรเลียน่าจะเหนือกว่าเลบานอนนะครับขอทายผลว่าออสเตรเลียชนะไป 2-0 นะครับทาจิกับ UAE ทาจิแข่งนะ UAE ช่วงหลังมาก็ฟอร์มตกลงไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นทายผลว่าทาจิเฉือนชนะ 1-0 แล้วกัน ญี่ปุ่นโอมานนะครับโหญี่ปุ่นน่าจะถล่มอ่ะนะครับ น่าจะถล่มไป 3-1 นะครับ 3-0 อ่ะ กาตาร์จอร์แดนนะครับ กาตาร์เจ้าภาพได้เปรียบกว่านะครับ น่าชนะไป 2-0 นะครับ เดี๋ยวขอเว้นไทยอุซเบย์ก่อนนะครับซาอุกับมาเล แม่ ก็เอาเป็นว่า ซาอุน่าชนะแหละนะครับ ชนะมาเล 2-1 แล้วกันมาเลน่าจะพอสูสีนะครับ เกาหลีกับอิรักโหอันนี้ก็ทายผลว่าเกาหลีนะ แล้วก็อิหร่านกับซีเรียนะครับ อิหร่านน่าจะชนะไป 2-1 แล้วกันนะครับ ส่วนอุซเบย์กับไทยเนี่ย สมมุติว่าถ้าเอ็นเอียงเลยนะ เอาไทยเข้ารอบอ่ะสมมติเอาไทยเข้ารอบ อ่ะขยายหน่อยนะครับ สมมุติเอาไทยเข้ารอบนะ รอบ 16 ทีมนะครับ ไทยชนะ 2-1 อ่ะนะได้ประตูจากสุภชัยใจเด็ดนะครับ แล้วก็จรศักดิ์วงกรสมมุติ นะครับ ไทย 2-1 เข้ารอบ รอบ quarter final นะครับ ทาจิจะไปเจอญี่ปุ่นนะครับ ทาจิจะไปเจอญี่ปุ่น ก็ญี่ปุ่นน่าจะถล่มทาจิไปนะครับ 3-1 ออสเตรเลียซาอุนะครับ ผมว่าออสเตรเลียเข้านะซาอุชุดนี้ไม่ได้แข่งอะนะครับ แต่โรเบโต มันชินี่ก็เต็มที่อะเอาไงดีนะครับทายผลว่า ซาอุเข้ารอบแล้วกัน 2-1 นะครับ อิหร่านกับเซาโอ้โหคู่นี้ แข็งพอกันอ่ะอิหร่านสู้เกาหลีไม่ได้กัน 2-1 นะครับกาตาร์กับไทย ผมว่าไม่รอดหรอก <laughs> เอารอบนี้พอเดี๋ยวจะหาว่าเอ็นเอียงนะครับ ชนะไทยไป 1-0 นะครับ แล้วก็ semi-final เนี่ยญี่ปุ่นเจอซาอุนะครับ ญี่ปุ่นน่าจะชนะนะครับ2-1 แล้วกันนะครับชนะ 2-1 แล้วก็เกาหลีน่าจะชนะกาตาร์ 2-1 นะครับ แล้วก็เกาหลีกับญี่ปุ่นชิงกันนะครับ ผมว่า ญี่ปุ่นชนะ 3-2 แล้วกัน เอาเล่นกันสนุกคู่นี้ แล้วก็ญี่ปุ่นจะเป็นแชมป์นะครับ รองแชมป์ก็จะเป็น เกาหลีใต้นะครับ runner up นะครับ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็น คาดการณ์แล้วกันนะครับอย่างผมคาดการณ์ว่าญี่ปุ่นก็น่าจะแชมป์นะครับ แล้วก็เกาหลีใต้รองแชมป์จากสายนะ ใครดูมาถึงคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดลง YouTube TikTok ด้วย ก็ขอไฟล์ Excel มาได้ที่ทาง LINE นะครับของไปดูบอลนะครับ Line @go to stadium นะครับได้เลย อันนี้มาทายผลสนุกสนุกแล้วกันไม่ได้มีอะไรมากนะครับทำนายผลนะเป็นไฟล์ Excel ที่ใส่ข้อมูลได้นะครับ ผมแบบอยากเอาใจช่วยทีมชาติไทยอย่างน้อยเนี่ยไปถึงรอบ 8 ทีมให้ได้นะครับ ถ้ารอบ 8 ทีมคือมันมาเนี่ยรอบ 16 ทีมมีโอกาสไปเจอไม่ออสเตรเลียกับอุซเบย์ถ้าจริงๆนะเจอออสเตรเลียเนี่ยน่าจะดีกว่าอุซเบย์เนี่ยเหมือนไทยแพ้ทางออสเตรเลียยังมีแบบสูสีแบบดึงเสมอได้ หรือมีพลิกชนะได้ เพราะออสเตรเลียช่วงหลังมาชุดนี้ไม่ได้แข็ง ทีมเขาก็ทีมสโมสรเขายังแพ้เราได้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นว่าไทยเข้าที่ 2 แล้วลุ้นให้ออสเตรเลียมาอยู่ที่ 2 แล้วก็ไทยเข้าไปเจอออสเตรเลียน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับมีโอกาสพลิกชนะได้นะครับ แล้วก็เข้ารอบ นะครับพอเข้ารอบก็มีโอกาสไป ไปเจอนะครับทีมที่ไม่ได้แข็งมากนะครับไม่ได้แข็งมากนะครับอาจจะไปเจอกาตาร์อะไรเงี้ยถ้าไปรอบ8ทีมนะครับก็อยากให้สร้างตำนานนะครับเรียกว่าสร้างตำนานนะครับบทละครของมาซาทาดะอิชิอินะครับใครอยากรู้ตารางการแข่งขันก็พิมพ์เข้ามาที่ Google ได้เลยนะและตรงนี้ก็สามารถดูได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไลฟ์สนุกๆนะไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้นะครับผมแอดมินเฟนจากเพจไปดูบอลก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ